อันนี้มันจะมี mark จุดไว้ให้นะครับ ก็จะมี 2 จุดเนี่ยให้ดูไว้ฝั่งที่มีรูเนี่ย ฝั่งที่มีรูท่อน้ำจะ mark ไว้จุดเดียว นะครับ นะครับก็ดูง่ายๆรูเนี่ยอันนี้1จุด แล้วทุกมุมเนี่ยก็ให้จำไว้ว่าอันนี้เป็น2จุด นะครับแล้วก็ไล่1 2แล้วก็มาอย่างเงี้ย3เนี่ยเท่ากับว่า1 1นะครับรูท่อนะเราอยู่ฝั่งคนขายนะครับ1 2 3 4นะครับอ่ะเสร็จแล้ว เราก็ หยิบอัน mark จุดไว้เนี่ยอันสั้นอันนี้จุดเดียวนะครับ อันนี้คือฝั่งที่มีจุดเดียวก็เอาวางไว้ อันนี้ผมทำให้ดูคนเดียวเลย อันนี้อันยาวก็จะมี mark ไว้กันอันนี้1จุด ส่วนฝั่งนี้2จุดฉะนั้น ให้อยู่ตามจุดนะครับ เสร็จแล้ว1กับ1ตรงกลางแล้วก็ใส่สลักนะครับ เนี่ย นะครับแล้วเราก็เอาแผ่นสั้นเบอร์2มาใส่
อันนี้เบอร์ 2
นะ 2กับ2 2นะครับก็วางไว้ แล้วก็ใส่สลัก แล้ว และนี่ก็เป็นจุด3จุดกับ4จุดนะครับ ฉะนั้นวิธีจำง่ายๆก็คือ1 2 3 4ฉะนั้นเบอร์3อยู่มุมนี้เราก็วางเลย ก็ขยับให้ลงฐานได้เลยครับ แล้วก็ใส่สลักเหมือนเดิม ขยับให้มันเข้ากัน นะครับก็ขยับให้มันเข้าตรงรูกันแล้วก็เสียบสลัก เหมือนเดิม โอเคเนี่ยก็เสร็จแล้วฉะนั้นวิธีการเซฟก็ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับทิ้งไว้ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับเรียงกันเนี่ยก็เห็นนะเนี่ยสลักเนี่ยครับ นะใส่มันตรงรูกัน เนี่ยครับ ก็ ใส่แผ่นกลาง อันนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ ก็เอา mark จุดหนึ่งไว้นะครับ mark จุดนะครับให้ตรงกัน1ก็ขั้ว1 4ก็อยู่มุมนั้นนะครับเสร็จแล้วก็เอาสลักเนี้ย นะครับ นั้นดูที่สัญลักษณ์ที่ทำไว้ให้นะครับ1กับ4ก็1กับ4นะครับ แล้วก็พับอะไรอย่างนี้ก็ออกเขี้ยว ตรงนี้เลย ก็ไปก่อน